ช่วยบอกให้หน่อยก็ได้ฮะ
ไม่อะทำไมผมต้องไปบอกอะครับ คุณเป็นใครมาสั่งผมอะ
ผมเป็นพ่อคุณเนี่ย
อ้าวอ้าวเฮ้ยเกินเกินเฮ้ยเล่นถึงพ่อเล่นถึงแม่ไม่ใช่แล้วผมว่าคุณมันเกินไปแล้ว
ทำไมครับทำไม พ่อแม่คุณสอนมาไงอะแบบให้มาต้องมาเสือกเรื่องของผมอะ
เอ้า เฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วผมว่าคุณเกินไปแล้วคุณมายุ่งอะไรกับพ่อแม่ผมอะฮะผมมาเตือนคุณด้วยความหวังดีนะแต่คุณมาบอกพ่อแม่ผมอย่างนี้ได้ไงอะ เฮ้ยเฮ้ย
หยุดพูดได้ไหมฮะรำคาญ
เอ้า คนเหล่งชอบเลยวะ
ขอบคุณครับที่ชอบผม
ไม่ได้ชอบมึงไปแล้ว
เอาให้สัตว์นรก
ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง InsaniaCH Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเปิดคลิปที่ผมเนี่ยบอกไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับผมว่าผมเนี่ยไม่อยากจะทำร้ายน้องกรณ์นะครับแต่กระแสทุกคนหาว่าผมจัดฉากทุกคนมาลุมด่าผมมาลุมว่าผมแล้วก็มาบอกว่าผมเนี่ยเริ่มก่อนจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนแต่ผมเนี่ยแค้นนะครับผมคุณผู้ชมที่เมื่อก่อนเนี่ยน้องกรณ์เนี่ยนะครับผมหรือไอเด็กเกรียนเนี่ยหรือน้องกรณ์เนี่ยนะครับผมได้มาว่าต่อว่าผมแล้วก็นั่นแหละครับว่าถึงอาจารย์ของผมแล้วก็ว่าถึงคุณพ่อคุณแม่ของผมเลยนะครับผมซึ่งคือผมต้องบอกตรงนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้องกรณ์เนี่ยคือผมไม่รู้แหละว่าน้องกรณ์เขาไปเจออะไรมากันบ้างแหละแต่ว่าเขาด่าแบบแรงมากจนผมเนี่ยไม่กล้าที่จะเอาคลิปนั้นเนี่ยมาทำเป็นคอนเทนต์จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยตั้งใจที่ว่าจะทำเป็นคอนเทนต์เพื่อที่จะประมาณว่าเพื่อที่จะให้น้องกรณ์เนี่ยกลับตัวกลับใจเพราะว่าผมเนี่ยก็ได้เกลี้ยกล่อมน้องกรณ์ว่ามันทำแบบนี้ไม่ดีนะมันทำแบบนั้นไม่ดีนะแต่ว่าน้องเขาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะครับแล้วก็เอาแต่ว่าเอาแต่ด่าผมนะครับผมคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปต่อไปนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับผมจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเองแล้วกันนะครับผม ฮัลโหล
ฮัลโหล ว่าไง
ได้ข่าวว่า นายชอบพี่อุ๋มอิ๋มเหรอ
ใช่แล้วทำไมอะ
ไม่คือผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาแย่งพี่ แย่งแฟนพี่ของผมด้วย
ก็ผมชอบอะ แล้วคุณทำไมอะคุณมีอะไรคุณเกี่ยวอะไรกับเขาอะ
คือผมก็ คือมันผมว่านายทำเกินไปอ่ะผมว่านายเลิกยุ่งกับแฟนคนอื่นเถอะเชื่อผมเถอะ
ผมคงเลิกยุ่งให้ไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ผมรักอะ
แล้วรู้เขารู้แล้วไม่ใช่เหรอว่าเขามีแฟนอยู่แล้วอ่ะเขาอยู่บ้านเดียวกันแล้วอ่ะ
ก็รู้อะแล้วทำไมอะครับผมจีบไม่ได้เหรอ
มันไม่ใช่อ่ะผมว่าคุณเกินไปแล้ว
ทำไมอะครับทำไมยังไงเนี่ย
ผมไม่มีอะไรกับคุณหรอกครับผมก็แค่แบบอยากมาเตือนด้วยความหวังดีครับ
อ๋อแค่มาเตือนเฉยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ คือ
อ่ะแล้วคือ
แล้วคือไปกงไปเกรียนคือไปด่าพี่ผมไปทำอะไรพี่ผมไว้เยอะซะเยอะเลยอะคือผมไม่เข้าใจว่าคุณทำเพื่ออะไร
ทำไมอ่ะก็เขาแบบยังไงอ่ะเขามาเปิดประเด็นอ่ะผมก็เปิดประเด็นกลับเลย
ประเด็นอะไรอะครับที่ว่า
ก็เอาง่ายผมไปจีบแฟนเขาเนี่ยเออ
อืมแล้วคือไงคือชอบเลยเหรอคือยังไงคือชอบเหรอ
ก็ชอบอะครับทำไมอะแล้วไงอะ
คือเขามีแฟนอยู่แล้วนะแล้วแฟนก็เป็นพี่ผมด้วยนะ
พี่คุณนี่ไม่ใช่พี่ผมอะ
อ้าวทำไมพูดอย่างเงี้ย เอ้ยผมไม่เข้าใจจริงๆว่าใครสั่งสอนคุณมาแบบนี้นะฮะคุณเอาความคิดแบบนี้มาจากไหนเนี่ยผมไม่เข้าใจเลยไปแย่งแฟนคนอื่นเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามันบาปอะ
ไม่ บาปเหรอครับผมไม่รู้เรื่องเลยครับว่ามันบาป
<sighs> ผมไม่เข้าใจจริงๆผมไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอกับตัวแบบเนี้ยเพราะตอนแรกก็ไม่เชื่ออยู่แต่พอแบบมาเจอจริงๆแล้วโอ้โหสุดยอดเลยว่ะ
ธรรมดาครับโหล
<coughs>
ไอ้โง่
เฮ้ยว่าใครไอ้โง่
ฟาร์มเร็วๆดิฟาร์มเร็วๆดิ
เฮ้ยเกินไปนะ
ลีลาว่ะ
เกินไปนะ
จะได้รีบไปที่อื่นจะได้รีบไปที่อื่นฮะ
ผมเป็นเบ๊คุณเหรอครับ
อ้าวเพิ่งรู้เหรอเป็นเบสผมอะ
นี่คุณจะมาใช้กิริยาแบบนี้ไม่ได้นะจะมาแย่งแฟนพี่ชายผมแล้วจะมาทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมอะครับ
เกินไปเกินไป
ทำไมทำไม่ได้อะ มันต้องทำได้ดิ
ไม่ได้ครับ
มันผิดกฎหมายแล้วอะ
มันไม่ผิดกฎหมายหรอกครับแต่ว่าคุณก็น่าจะสำนึกตัวเองบ้างนะครับ
ทำไมผมต้องสำนึกอะ
แบบคุณนี่มันสอนยากจริง
คุณ คุณเป็นใครมาสั่งผมอะ
ผมไม่ใช่พ่อคุณหรอกครับ
เออแล้วเรื่องพี่คุณอะผม ฝากไปบอกด้วยนะยังไงผมก็ไม่เลิกจีบหรอกพี่อิ่มอะ
ทำไมผมต้องบอกครับ
ช่วยบอกให้หน่อยก็ได้ครับ
ไม่ทำไมผมต้องไปบอกครับ คุณเป็นใครมาสั่งผมอะ
ผมเป็นพ่อคุณเนี่ย
อ้าวเฮ้ยเกินเฮ้ยเล่นถึงพ่อเล่นถึงแม่ไม่ใช่แล้วผมว่าคุณมันเกินไปแล้ว
ทำไมครับทำไม พ่อแม่คุณสอนมาไงอะแบบให้มาต้องมาเสือกเรื่องของผมอะ
เอ้า เฮ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วผมว่าคุณเกินไปแล้วคุณมายุ่งอะไรกับพ่อแม่ผมอะฮะผมไม่ได้ตั้งใจจะไอ้นี่คุณหรอกนะผมเนี่ยหวังดีกับคุณนะผมมาเตือนคุณด้วยความหวังดีนะแต่คุณมาบอกพ่อแม่ผมอย่างนี้ได้ไงอะ เฮ้ยเฮ้ย
หยุดพูดได้ไหมฮะรำคาญ
เอ้า ว้าย
โอ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
เฮ้ยขอร้องดิขอร้องดิอ่ะขอร้องดิ
กูไม่ขอร้องหรอก
เอ้า
โง่
เอ้างั้นก็ตายไป หัวร้อนป่ะ
ก็ร้อนไปดิครับ
โอ้
ผมชิวๆอยู่แล้วอะ
โอ้ ถึงว่าทำไม <chuckles> นิสัย <chuckles> คนเหล่งชอบเลยวะ
ขอบคุณครับที่ชอบผม
ไม่ได้ชอบมึงไปแล้ว
อ๋อเฮ้ยสัตว์นรก อ้าว
โอเคครับผมเพื่อนๆครับก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีเกมน่ารักน่ารักมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมนี่เลยครับผม Jackfort Winter ครับผมเพื่อนๆครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่มาแรงมากๆเลยนะครับผมในตอนนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่คูณ3นะครับผมเพื่อนๆครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากเล่นนะครับผมก็ add ไปได้เลยนะครับผมที่ @maxx9 นะครับผมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับผมทุกคนเพื่อนๆครับและที่สำคัญนะครับผมเกมนี้นะครับผมมีระบบ True Money Wallet ด้วยนะครับผมถ้าใครไม่เล่นเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับผมนี่เลยครับตอนนี้เป็น super mega แล้วครับตอนนี้ point ไหลรัวๆเลยครับผมเพื่อนๆครับโอเคครับผมอย่าลืมไปเล่นกันนะครับผม @maxx9 นะครับผมมีไลน์แอดนำหน้าด้วยนะครับผมโอเคครับเราไปดูคลิปกันเลย โอเคครับผมคุณผู้ชมครับก็หลังจากที่คุณผู้ชมได้ดูไปแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกนะว่าคุณผู้ชมคิดยังไงแต่ผมต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้ว่าเมื่อก่อนผมก็คิดแบบคุณผู้ชมเหมือนกันว่าผมเห็นเด็กเกรียนคนเนี้ยผมรู้สึกแบบโกรธและแค้นมากที่แบบบังอาจมาทำกับพี่เนมมาทำกับพี่ทีมแล้วก็แบบรู้อยู่แล้วว่าเขามีแฟนอยู่แล้วแต่ก็ยังจะไปยุ่งอันนี้ผมโกรธมากและผมแค้นมากซึ่งล่าสุดเนี่ยพี่เนม MNJ เนี่ยได้ลงคลิป ประมาณว่าน้องเนี่ยนะครับผมไม่มีการโต้ตอบที่จะด่าจะว่าคือเอาง่ายๆกลับตัวกลับใจเป็นคนดีแล้วจนทำให้พี่เนมเนี่ยตกใจแล้วคราวเนี้ยผมก็เลยเห็นในคลิปแล้วผมก็ไปดูในคลิปอ่ะน้องเขาอยู่ดีจากเด็กเกรียนกลายมาเป็นคนดีได้ยังไงผมก็งงเหมือนกันซึ่งผมเนี่ยก็เลยทำคลิปคลิปหนึ่งก็คือเป็นคลิปที่ทุกคนดราม่ากันนะครับก็คือคลิปที่ผมเนี่ยนะครับผมศิษย์ไม่จบแต่อาจารย์จบแล้วอาจารย์จบแล้วแต่ศิษย์ยังไม่จบผมก็เลยทำคลิปนั้นขึ้นมาเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยอยากรู้จักกรเป็นการส่วนตัวคือเอาง่ายๆผมเนี่ยไปคนไปชวนน้องกรเขาเล่นเองเพราะผมเนี่ยอยากรู้จักน้องกรให้มากขึ้นเห็นว่ากลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีแล้วแต่น้องกรกลับพูดออกมาว่า น้องกรเนี่ยกลับพูดมาว่าขิงอาจารย์อย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งเข้าใจ feel ไหมครับว่าคนยังไม่ค่อยได้รู้จักกันอ่ะแต่อยู่ดีๆแบบมาขิงกันแบบเนี้ยมันเหมือนกับการหักหน้ามันเหมือนกับการแบบคือยังไงอ่ะศิษย์คือเป็นไงอ่ะคือแบบขนาดน้องเขาเนี่ยยังรักอาจารย์เลยผมก็รักอาจารย์เหมือนกันผมก็เลยโมโหไงครับเพราะว่าผมเนี่ยเคยมีปมแค้นน้องก่อนหน้านี้มาแล้วทุกคนมาด่ามาว่าผมแบบเนี้ยแต่ไม่เป็นไรครับคือทุกคนจะด่าจะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์นะผมบอกก่อนเลยว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์ผมดูทุกคอมเมนต์นะครับผมแต่ผมก็ต้องปล่อยเฉยครับคุณจะเกลียดคุณจะชอบผมอันนี้ก็แล้วแต่คุณแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คืออย่างที่บอกครับว่าผมเนี่ยไม่อยากทำร้ายน้องนะครับผมไม่อยากแบบเอาคลิปแบบนี้มาลงอ่ะจริงๆแล้วผมไม่อยากเอามาลงนะแต่คุณผู้ชมเนี่ยบีบผมให้ผมเนี่ยต้องเอาคลิปนี้ออกมาเพื่อปกป้องตัวเองนะครับคือผมเข้าใจนะว่าผมเนี่ยไป เริ่มก่อนในมุมผมเนี่ยอาจจะเริ่มก่อนในมุมผมเนี่ยอาจจะแบบกวนตีนแบบแบบอะไรแบบเนี้ยแต่ผมบอกคุณผู้ชมให้รู้ไว้ว่าผมก็รักอาจารย์ของผมเหมือนกันกรมันก็รักอาจารย์ของกรเหมือนกันรักพี่ทีมเหมือนกันผมอยู่บ้านพี่ทีมผมก็ คุยกับพี่ทีมปกตินะครับแต่ก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบอะไรอย่างนั้นนะแต่คุณผู้ชมน่ะคิดเองเออเองคิดไปไกลนะครับก็นั่นแหละผมว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็รู้ตัวว่าผมผิดตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับแต่ก็ว่าจะมาทำคลิปขอโทษคลิปนี้เลยละกันนะครับผมซึ่งวันเนี้ยผมก็จะไปขอโทษน้องกรเขานะครับผมไม่รู้แหละว่าตอนเนี้ยกรเขาจะ แบบว่าจะเป็นคนดีได้อีกนานแค่ไหนหรือว่าเป็นคนดีจริงๆแล้วหรือว่าแบบแกล้งกันแน่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คือเอาเป็นว่าผมก็จะไปขอโทษน้องเขาแล้วกันนะครับถ้าผมผิดจริงๆซึ่งผมก็ผิดจริงๆแหละผมก็คงไม่อะไรหรอกผิดก็คือผิดนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปหาน้องเขากันคือผมเนี่ยได้นัดน้องเขาไว้แล้วคือทางพี่เนมกับพี่ทีมอ่ะเขาเคลียร์กันให้คือเขาอ่ะพี่เนมกับพี่ทีมอ่ะเขาเคลียร์ให้คือแบบว่ามาคุยมาปรับความเข้าใจกันดีกว่าแต่ไม่ได้เคลียร์แบบนั้นคือมาบอกกันทั้งสองฝ่ายว่ามาปรับความเข้าใจกันดีกว่านะครับซึ่งผมก็ไม่ได้อยากมีปัญหาด้วยนะครับผมแล้วก็ FC ฝั่งผมก็อย่าไปลุมว่าน้องเขาเลยนะครับและทุกคนครับผมต้องบอกทุกคนตรงนี้ว่าล่าสุดผมเห็นน้องกรเขาทำคลิปที่เป็น FC ไปต่อว่าน้องเขาเอาตรงๆเนี่ยคือผมไม่รู้ว่าปั่นหรือเปล่าแต่ที่เรารู้คือถ้าเกิดว่าเป็น FC พี่จริงๆผมขอร้องว่าเราเวลามีปัญหากันอย่าแบบพยายามปลุกปั่นกันเถอะครับเชื่อผมเพราะว่ามันไม่ดีต่อทั้งสองฝ่ายนะครับผมอีกฝ่ายนู้นเนี่ยเขาจะมองว่าผมเนี่ยแบบยังไงล่ะทุกคนผมก็ไม่พูดไม่ถูกเนาะแต่ที่รู้คือก็ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกก็จะระมัดระวังให้มากขึ้นแล้วกันนะครับผมโอเคก็เดี๋ยววันนี้มันคลิปมันจะยาวนะครับผมก็จะเข้าไปคุยกับน้องกรณ์แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ก็จะเป็นเวลา จะ 6 โมงเช้าแล้วนะครับ ตี 5:52 ผมก็ยังไม่ได้นอนนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งทำคลิปเสร็จนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องกรณ์กันดีกว่าครับทุกคน
ฮัลโหลครับ
<coughs> ฮัลโหลครับเป็นไงบ้างเนี่ย
สบายดีครับพี่แล้วพี่เป็นไงบ้างครับ
พี่เหรอ
ใช่ครับ
ชิวๆนะชิวๆ <coughs> ทำไมยังไม่นอนเนี่ยตี
คือ
5 6 โมงเช้าแล้วจะ 7 โมงแล้ว
ยังครับยังไม่นอนครับ
ทำอะไรตัดคลิปเหรอ
ครับผมตัดคลิปครับ แล้วพี่อะครับพี่นอนยังเนี่ย
ยัง ทำงานเพิ่งเสร็จ
อ๋อครับผม
ใช่ <coughs> ก่อน
ครับพี่
พี่มีอะไรจะบอกว่า
ผมจะบอก
ฮะ
ผมมีอะไรจะบอกเหมือนกันพี่
อ้าวพี่ก็จะมีอะไรจะบอกเหมือนกัน เองพูดก่อนก็ได้
ผมจะ ขอโทษพี่ที่ วันนั้น ผมแบบขิงใส่พี่แล้วก็ ว่าพี่อะพี่
อ๋อ พี่ก็ กำลังจะบอกว่าพี่ก็ขอโทษเองเหมือนกันคือพี่ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบว่าอย่างนั้นอย่างนี้หรอกแต่คือ เราก็รู้ๆกันนะว่าคือคนเรามีอาจารย์อะเนาะ
ครับพี่ผมก็ขอโทษด้วยกันด้วยเหมือนกัน
พี่ก็ขอโทษเองเหมือนกัน คือกรก็เป็นอาจารย์คนใหม่ของพี่ทีมใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่
ก็รักพี่เนมอาจารย์พี่เนมของพี่เหมือนกันพี่ก็ไม่อยากให้ใครมาด่ามาว่าอาจารย์พี่
ครับผม เหมือนกันพี่ผมก็รัก เหมือนกันพี่
คือตอนนี้ใน YouTube พี่นี่คือทุกคนนี่แบบนี่มากเลยอะแต่คือผมต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆอะผมตั้งใจที่จะมาขอโทษน้องเขาอยู่แล้วนะครับผมคุณผู้ชมไม่ได้แบบว่าเห็นกระแสมันดราม่าแล้วขอร้องให้น้องกรเขามาทำคลิปด้วยนะครับผมใช่ไหมกร
ใช่ครับใช่ครับผมก็จะขอโทษอยู่แล้วครับตั้งแต่เห็นคลิปวันนั้นผมก็รู้สึกผิดครับ
คือพี่ก็ไม่อยากให้ เรารู้สึกไม่ดีต่อกันเนาะแต่ก็
ครับ
คือจริงๆเนี่ยพี่เนี่ยจะ1-1กับพี่ทีมอยู่แล้วนะ แต่แค่ยังไม่มีโอกาส1-1 ซึ่งบางคนเนี่ยก็ไปตีโพยตีพายว่าผมเนี่ยไปหัวร้อนก่อนไปว่าอาจารย์ก่อนไปว่าพี่ทีมก่อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือผมเนี่ยก็จะ1-1กับพี่ทีมอยู่แล้วนะครับ
ครับพี่ ผมต้องขอโทษจริงๆพี่ที่วันนั้นผมอาจจะล่วงเกินพี่ไปอะ
ไม่ต้องขอโทษพี่ก็ผิดเหมือนกันพี่ก็พูดโดยไม่คิดเหมือนกัน
วันนั้น อาจจะเป็นเพราะอารมณ์นะพี่ ขอโทษด้วยครับ
มีอะไรก็บอกนะ ถ้าพี่ช่วยได้พี่ก็จะช่วย
ครับพี่ชาย ครับพี่ พี่ก็มีอะไรก็บอกผมได้เหมือนกันครับ
โอเคก่อนโอเคครับผมก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
พี่ครับ พี่บุ๊ก แล้วเรื่องแก้แค้นที่ผมจะบอกพี่ไว้รอบที่แล้วอะพี่
แก้แค้นอะไรมันผลมันชนะไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เฮ้ยพี่ต้องแบบให้ผมแก้มือมั่งดิ
เฮ้ยอะไรชนะแล้วจบเดี๋ยวเล่นอีกเดี๋ยวแพ้ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้พี่ต้องแบบมีแก้มือมั่ง
วัน แก้มือใช่ปะได้ก็แต่ช่องพี่คงไม่เอาลงแล้วนะก็กลัวแบบมันแบบ2แบบ2-0อะไรเงี้ยก็แบบเอาไว้ช่องเองละกันก็ไปตามช่องน้องกรณ์เขาละกันนะครับผม
โอเค
PS2K นะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันช่องน้องกรณ์ละกันนะครับผมถ้าใครอยากเห็นผมศิษย์จานเนม vs ศิษย์จานทีมแบบโคตรของโคตรของโคตรของโคตรเอาจริงนะครับผมก็ไปติดตามกันได้แล้วกันโอเคทุกคนไปแล้วครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยรักทุกคนครับ FC ครับชาวมะม่วง3โลร้อย ไปละบ๊ายบาย
รักด้วยครับ